กันเทศน์นะครับเด้อ ตั้งนะโมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วะตะเมทานัง จตุปัจจยทานัง สุจริตัง อาสวะขยวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วะตะเมทานัง จตุปัจจยทานัง สุจริตัง อาสวะขยวหัง โหตุ ตติยัมปิ สุทินัง วะตะเมทานัง จตุปัจจยทานัง สุจริตัง อาสวะขยวหัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ
สาธุ
อาวะ
พุทธาปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังจิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลั
สา
ง
ธุ ไปพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก รอให้ท่านพระครูมานำทีก่อนนะ
ที่ได้ไปบ่รู้
มาเอามาเอาผ้า
ไม่เย็นไม่เย็นขาต้อง ตะกี้ตะกอนเป็นยังบ่ให้ไฟฟ้อง
จับจะมาใหม่ๆ หลวงปู่คล้องผ้าให้ ยายบัวแก้ว โยมอุปัฏฐาก สมัยอยู่มะเกลือใหม่ เจ้าภาพจะเห็นเลยคล้องผ้า ส่วนมากไปถวายเขาไปกองไว้วัดเนาะหลวงปู่เนาะ อันนี้หลวงปู่ใส่ให้เห็นเลยเนี่ย นะครับ เพิ่น นี่ครับ อุปัฏฐากอุปถัมภ์ค้ำชูกัน ครับ ครับ เพิ่นผูกพันกัน เพิ่นรู้จักกัน สมัยอยู่
แล้วก็จะได้
หลวงปู่คล้องผ้าใหม่ให้คุณยายนะครับ โยมอุปัฏฐากอุปถัมภ์
ต่อไปบัดนี้เราก็จะได้นำสรีระของคุณแม่บัวแก้วไปสู่พระราชทาน ทำพิธีอยู่ข้างในอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อ บัดนี้ นำคุณแม่บัวแก้วไปสู่ เมรุพระราช